กูวิ่งลงแล้วเหี้ยกลัว
มันจับพระแม่มารีไงเนี่ยเอาพระแม่มารีโขกตู้บ่อยมาก
กด E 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 กับของ
กด E กด E
อ๋อเมื่อกี้ไง
สอง
อี เอ็ม เอฟ สองเนี่ยเหรอ
อุณหภูมิ
เอามันวางไม่ตั้งอ่ะ
เอ้ยเอาพระแม่มารีตั้งดิพระแม่มารีง่วงนอนไหนเหี้ย
มันอยู่อย่างนั้น
พระแม่มารี เอาจับมันตั้งดิถือมาน่ะ
นี่ทำเป็นไหมนี่
ทำไงอ่ะ
สปิริต
เฮ้ย
กด F
กดดาว
เลย
เฮ้ยอะไรขาวๆอ่ะ
Can you talk
ได้แล้ว ดี เอ เก้าร้อย
ตอบตอบตอบพี่ตอบพี่ตอบ
ตอบว่า
ไม่รู้เมื่อกี้อ่านไม่ออก
ไม่ปอโคตรดังไว้ในเกมอะ
จริง
เฮ้ยดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่ไม่ได้
อะไร
ไม่ได้
ทำไมหน้ามึงขาวจังวะเหี้ยรองพื้นอะไรเนี่ยหน้าเทาเหี้ยเลย
เฮ้ยมันได้ไฟเหรอทำไมไฟกระพริบอ่ะ
เออ
เหี้ยหน้าหน้าเทิดอย่างเทาอ่ะ
ฮัลโหลชิกิบิกิ
Can you write a book?
Can you Can you dancing?
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยหน้ากูหน้า
Can you ลำติงลิงอุ้ย
พี่เขียนอะไรพี่เขียน
Can you write a book?
กดยากเลยวะ
พี่เขียนว่าอะไร
Can you ยังไม่เขียนยังไม่เขียน Can you come
อุ้ยอุ้ย
Spirit, Can you write a book?
พิสูจน์
Can you dancing? Can you ติงลิงติง Can you speak อารันฮาโร่อามิสตรา
Can you come here?
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
Can you
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สอง
เฮ้ยมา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 หนีหนีก่อนออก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 
Run.
ขึ้นรถขึ้นรถ
ต้องวิ่งมาบอกกันด้วยนะผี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 
เอ้ย
สวยว่ะสวยว่ะชอบว่ะ
คือมันจะดูโง่ๆแต่มันก็สวยอะ
ญี่ปุ่นว่ะ
เออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไอ้ไฮไฮ
ทางเมืองดูใหญ่มาก
เฮ้ยมันมันตีระฆังได้เหรอ
เอ้ยไปไปซ้ายก่อนได้ปะปอกไปซ้ายก่อน
ไฮไฮ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้าไปได้ด้วยเหรอ
มา
อุ้ยเธอผีอยู่ข้างในนั่นน่ะเฮ้ยซีโร่ซีโร่ไอ้เหี้ยอุ้ยผีผีปอผี
ไม่ได้ยินเลย
เราให้แม่มาเรียไป
อุ้ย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 ขอโทษครับท่านขอโทษครับท่านนั่งไงวะยิ้มมา
ทีนี้ วงใช่ไหม
แต่แล้วถ้ามีคนมาเห็นทำไมเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่รู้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 
ไว้ออนไซต์นะ
ชิบหายแล้วไม่เป็นไรพระพระนอนปางสายยานปางสายยาน
แล้วก็สมุดเวทมนต์
เออสมุด
ดำมาไปวะเนี่ย